สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Thanunya Intanin รหัส หกศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองสามหนึ่งเจ็ด สาขานวัตกรรมการจัดการธุรกิจการประมง คณะการประมงและทรัพยากรทางน้ำ ในช่วงระยะเวลา สี่ เดือน ได้ทำการฝึกงานที่บริษัทแมคโคร หรือบริษัทสยามแม็คโคร จำกัดมหาชน สาขาสโตร์ห้าสอง ลำปาง อยู่ในส่วนของเฟสฟู้ด แผนกเบเกอรี่ แมคโคร สาขาลำปาง ห้าสอง Section Manager คุณกิตติ ตรีแก้ว หรือพี่ภูค่ะ ค่ะ และในการฝึกประสบการณ์ครั้งนี้นะคะ เป็นการฝึกประสบการณ์เพื่อให้เราเข้าใจและตระหนักถึงการประกอบการอาชีพที่คาดหวังในอนาคตค่ะ และเรียนรู้การทำงานได้อย่างแท้จริง ในส่วนของที่ฝึกนะคะ เป็นบริษัทสยามแม็คโคร จำกัดมหาชน สาขาลำปาง ห้าสอง อยู่ที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับสาม ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์สายลำปางงาว ตำบลพระบาท อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง ห้าสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ เปิดกิจการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน เวลาทำการ ห้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา โทรศัพท์ ศูนย์ห้าสี่ สองสามศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ค่ะ และนี่จะเป็นวัตถุประสงค์ของเรานะคะ นั่นก็คือมีอยู่ด้วยกัน สาม ข้อ หนึ่ง เพื่อการเรียนรู้การบริหารจัดการทั่วไปและการบริหารจัดการเรื่องการตลาด เพื่อที่จะต่อยอดกับทางบริษัท และ สอง เพื่อเสริมทักษะด้านความรู้ ความสามารถในการพัฒนาตนและงาน สาม เพื่อฝึกทักษะในการทำงานได้อย่างแท้จริง เพื่อที่จะได้นำเอาประสบการณ์ที่ได้นะคะ จากการฝึกงานมาใช้ในการทำงานในอนาคตค่ะ ในส่วนของแมคโครนะคะ จะมีการแยกอยู่ด้วยกัน สี่ ประเภท แต่ของทางแมคโครสาขาเราค่ะ จะเป็น Eco Plus Type C ค่ะ มีพื้นที่อยู่ทั้งหมด สี่พัน ถึง หกพัน ตารางเมตรด้วยกัน และลูกค้าจะเป็นในส่วนของ Retailer หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือในส่วนของร้านโชห่วย ร้านค้าปลีก เพื่อไปจำหน่ายต่อ และในส่วนของ โฮลิก้า อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือธุรกิจโรงแรม ร้านอาหาร และธุรกิจจัดเลี้ยงค่ะ ทุกคนจะเห็นนะคะว่าในส่วนของ Eco Plus อะค่ะ แผนกเบเกอรี่นะคะ จะอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ แผนกเบเกอรี่จะอยู่ข้างหน้าสุดเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนในส่วนของเนี่ยค่ะ ทางซ้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ fresh food ทั้งหมดค่ะ Eco Plus จะเป็นทำนองนี้เลยค่ะ และในส่วนของด้านขวามือของเรานะคะ ก็จะอยู่ในส่วนของสินค้าบริโภคและอุปโภคนะคะค่ะ แล้วก็เราเริ่มทำงานตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นกะเช้าเข้าตั้งแต่ แปด นาฬิกาจนถึง สิบเจ็ด นาฬิกาค่ะ ทำงานในช่วง หก วันต่อสัปดาห์ หยุดพัก หนึ่ง วันค่ะ ในส่วนของแผนกเบเกอรี่ที่เราทำการรับผิดชอบอยู่นะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน สาม กรุ๊ปค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง กรุ๊ป หกแปด หรือ Bakery In-house นะคะ เป็นเบเกอรี่ที่สาขาผลิตขึ้นเอง ไม่ว่าจะเป็นขนมปัง หรือในส่วนของพายต่างๆค่ะ แล้วก็ในส่วนของกรุ๊ปร้อยนะคะ ก็จะเป็นเบเกอรี่ Pre-pack เบเกอรี่ Pre-pack นะคะ เป็นเบเกอรี่ที่บรรจุแพ็คสำเร็จรูปมาจากแหล่งที่ผลิตแล้วค่ะ และในส่วนที่สามนะคะ จะเป็นของกรุ๊ปสองสี่สาม นั่นก็คือ Bakery Ingredient นะคะ เป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตเบเกอรี่นั่นเองค่ะ ค่ะ และในส่วนของ Customer Group เรานะคะ ก็จะอยู่ในช่วงของ Retailer หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าปลีกซื้อเพื่อไปจำหน่ายต่อค่ะ ในส่วนของสินค้าอุปโภคและก็บริโภคนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของอุปโภคค่ะ แล้วก็บริโภคนะคะ แล้วก็ในส่วนของธุรกิจโรงแรม ธุรกิจอาหาร แล้วก็ธุรกิจจัดเลี้ยงนะคะ จะอยู่ในช่วง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือที่เรียกว่าโฮริก้านั่นเองค่ะ ค่ะ ในส่วนของไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของทางด้านกฎหมายค่ะ ทางแผนกเรานะคะ ก็จะอยู่ในช่วงกฎหมายในการใช้ของมาตรฐาน จี เอ็ม พี มาตรฐาน เอช เอ ซี ซี พี และข้อมูลโภชนาการ ในส่วนของข้อมูลโภชนาการนะคะ ก็จะเป็นบ่งบอกถึง ข้อมูลผู้แพ้ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำการติดข้อมูลด้านจำนวนผู้แพ้นะคะ แล้วลูกลูกค้าค่ะ เขาไม่รู้ว่าในสินค้าตัวเนี้ย ในผลิตในผลิตเบกไอขนมชิ้นนี้ค่ะ มีส่วนผสมของอะไรบ้าง และเขาซื้อหรือทำการชิมเข้าไปค่ะ แล้วเกิดอาการแพ้ ทางเราต้องมีการรับผิดชอบ หนึ่งชิ้น มีจำนวน สามหมื่น บาท รับผิดชอบ หนึ่งชิ้น สามหมื่น บาท เป็นกฎหมายที่เคร่งครัดกับทางแผนกเรามากค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าไม่ทำการติดแล้วลูกค้าไม่รู้ว่าส่วนผสมนั้นในในตัวของลูกค้าค่ะ เกิดการแพ้อะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเบกกิ้งโซดา แพ้งา แพ้ถั่ว แล้วเราไม่ได้ติดเข้าไป แล้วลูกค้าไม่รู้ แล้วก็ทำการซื้อไปแล้วเกิดอาการแพ้ ทางเราต้องเกิดความรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นการทั้งจำและทั้งปรับค่ะ และในส่วนของงานที่เราทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานในส่วนของหน้าบ้าน และงานในส่วนของหลังบ้านค่ะ ในส่วนของหน้าบ้านนะคะ อย่างที่เห็นค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของด้านการแพ็คนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านการจัดเตรียมสินค้าหน้าร้าน แล้วก็ในส่วนของการรับออเดอร์ค่ะ ค่ะ และในส่วนแพ็คนะคะ เราต้องมีหน้ากากอนามัย แล้วก็รวบผมให้ตึง และมีในส่วนของผ้ากันเปื้อน มีส่วนของถุงมือ เพื่อเป็นมาตรฐานในด้านความสะอาด แล้วก็สุขถูกสุขอนามัยนะคะ ต้องใส่ถุงมือทุกครั้งเวลาการแพ็คสินค้าค่ะ และในงานส่วนของหลังบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำขนม การอยู่ในส่วนของโต๊ะแป้ง การอยู่ในส่วนของการปั้นแป้ง แล้วก็อยู่ในช่วงของการอบขนมนี่ค่ะ ในส่วนของที่เราไม่ได้ทำทำการใส่ถุงมือนะคะ ก็จะอยู่ในส่วนของตัวปั้นแป้งค่ะ เพราะว่าถ้าใส่ถุงมือค่ะ จะเกิดการปั้นแป้งที่ไม่ตรงตามมาตรฐาน นั่นก็คือเราจะแบ่งแป้งได้ยากอะค่ะ แล้วก็ทำการแบ่งของตัวแป้งยากมากกว่าเดิมค่ะ แต่ว่าเราต้องทำการล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะ ถึงจะมาทำการปั้นแป้ง แล้วก็การผสมแป้งในทุกส่วนของขั้นตอนการผลิตค่ะ ค่ะในแต่ละวีคนะคะ เราก็จะมีงานให้ทำของแต่ละวีคเลยค่ะ แต่ว่าในส่วนของ M-Learning นะคะ จะมีการเรียน M-Learning ทุกวันหลังจากการเรียนรู้ภายในแผนกค่ะ แล้วก็บางงานนะคะต้องทำทุกวันนั่นคือการผลัดเปลี่ยนไปอยู่บริเวณช่วงหน้าร้านแล้วก็หลังร้าน และรายละเอียดของงานหน้าร้านจะเป็นการช่วยแพ็คสินค้า การทำรับการรับออเดอร์ และรายละเอียดงานหลังร้านนะคะ ก็จะมีเป็นการเรียนรู้วิธีการทั้งหมดค่ะ แล้วก็อยู่ในช่วงของการทำเอกสารอีกด้วยค่ะ และในช่วงที่ละวีคนะคะ ในช่วงที่เราทำแต่ละวีคอะค่ะ ในส่วนของวีคที่หนึ่งจนถึงวีคที่สี่นะคะ จะเป็นอยู่ในช่วงการเรียนรู้งาน การรู้ประจำตำแหน่ง การทำของ เอช เอ ซี ซี พี การเรียนรู้มาตรฐานของสินค้าค่ะ และในส่วนของวีคที่ห้าจนถึงวีคที่แปดนะคะ จะอยู่ในช่วงการศึกษาข้อมูล แล้วก็อยู่ในช่วงการเก็บข้อมูล การดูสินค้า การศึกษา การจัดเรียงสินค้า และการฝึกวิเคราะห์การขายสินค้าค่ะ ในส่วนของวีคที่เก้าจนถึงวีคที่สิบเอ็ดนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงของรวมของวีคที่ห้าถึงแปดแล้วก็หนึ่งถึงสี่ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของวีคที่เก้าค่ะ จะมีการเริ่มทำโปรเจกต์ของทางนักศึกษาแมคโครค่ะ และในส่วนตั้งแต่วีคที่สิบสองจนถึงวีคที่สิบหกนะคะ ก็จะเป็นการแบ่งช่วงเวลาการผลัดเปลี่ยนของทางการทำงานของทางแผนกค่ะ ทุกๆวีคนะคะ อย่างที่บอกค่ะ จะมีการเรียน M-Learning เข้ามาในทุกๆวันค่ะค่ะและ expected นะคะ หรือผลลัพธ์ที่คาดหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถเข้าใจในการบริหารจัดการทั่วไป และการบริหารจัดการธุรกิจการตลาดนะคะ เพื่อที่จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบธุรกิจหรืองานในอนาคตได้ค่ะ และในส่วนที่สองนะคะ ก็จะเป็นการสามารถการประสานงานอย่างเป็นระบบของทางบริษัทค่ะ และในส่วนที่สามค่ะ นั่นก็คือการสามารถที่จะพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น ให้เข้ากับสถานที่ทำงานในอนาคตจริง หรือสถานที่ฝึกงานนั้นๆในช่วงเวลานั้นค่ะ และค่ะ นี่จะเป็นโปรเจกต์เรานะคะ นั่นก็คือ New Item for Health แรงบันดาลใจของเรานะคะ เกิดจากที่ดิฉันเรียนรู้ตัวสินค้าภายในแผนกของทางเบเกอรี่ค่ะ แล้วก็พบว่าทางแผนกเบเกอรี่นะคะ ยังขาดสินค้าในกลุ่มรักสุขภาพ และยังไม่มีสินค้ากลุ่มดังกล่าวจำหน่าย ดิฉันจึงมีแนวคิดนี้ในการแก้ไขปัญหาค่ะ และในส่วนฝึกงานนะคะ มีความสำคัญอย่างมากค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นการเรียนรู้รูปแบบหนึ่งนะคะ ที่จะสามารถช่วยพัฒนาความสามารถของเราว่าเราทำงานตรงนี้มีประโยชน์มากน้อยขนาดไหน เพื่อที่จะต่อยอดอนาคต แล้วก็สู่โลกแห่งการทำงานในชีวิตจริงค่ะ ส่วน Human Resource เรานะคะ ก็จะเป็นคุณเฉลิมขวัญกาดอุดมและ Section Manager ของเรานะคะ คือคุณกิติตีแก้วเองค่ะ และสิ่งที่เราได้รับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ที่ได้เรียนมาประยุกต์ในการทำงานจริง การรู้จักการทำงานของทางองค์กร การเรียนรู้ทักษะในการทำงาน เรียนรู้เข้าใจในการทำงานเป็นทีม รู้จักสังคมการทำงานของทางบริษัท และปฏิบัติตามกฎของการศึกษา นั่นก็คือการฝึกความอดทนในช่วงระยะเวลา สี่ เดือนค่ะ และนี่คือสวัสดิการที่เราได้รับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานปกติไม่เกินสัปดาห์ละ หก วัน การทำงานปกติชั่วโมง แปด ชั่วโมงต่อวัน ไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ในวันที่ทำการฝึกบริษัทจะจัดให้ผู้ฝึกงานมีเวลาติดต่อกัน ติดต่อในการพักไม่น้อยกว่าวันละ หนึ่ง ชั่วโมง และว่ามีวันหยุดประจำสัปดาห์ ไม่น้อยกว่าสัปดาห์ละ หนึ่ง วัน มีสิทธิ์ลาป่วย แต่ถ้ากรณีลาป่วยเกิน สาม วัน จะต้องมีใบรับรองแพทย์ และบริษัทมีเบี้ยเลี้ยงให้ผู้งานอัตราวันละ สองร้อยยี่สิบ บาทถ้วนค่ะ ค่ะ ในส่วนของอ่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ นั่นก็คือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดในช่วงระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และปัญหาภายในแผนก ปัญหาที่เกิดจากสิ่งแวดล้อม ปัญหาเกิดจากการสั่งวัตถุดิบอุปกรณ์ และปัญหามาตรฐานของทางตัวสินค้านั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉัน นางสาว Thanunya Intanin สวัสดีค่ะ